เชื่อไหมคะว่าการดักไขมันออกจากน้ำเสียนั้นช่วยลดค่าใช้จ่ายในการบำบัดน้ำได้มาก ตามไปพิสูจน์เรื่องนี้กันค่ะ
น้ำตรงนี้ก็มาจากคลองหน้าบริษัท ซึ่ง เราก็บำบัดในโรงงานแล้วก็ปล่อยไปด้านนอก แล้วมันก็วนกลับเข้ามาใช้ ถ้าเราปล่อยน้ำไม่ดีออกมา ก็เท่ากับว่าเรา ทำต้นไม้เราตายด้วย แล้วก็ปลาเราที่ในบริษัทเราตายด้วยครับ น้ำที่เราใช้จะแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนแรกนี่สำหรับใช้กับล้างเครื่องจักรขนาดใหญ่ ส่วนที่2นี่ใช้สำหรับล้างอุปกรณ์ทั่วไป เครื่องจักรใหญ่เนี่ยเราจะใช้ระบบ High Pressure ฉีดล้างเข้าไป พอเราใช้น้ำแรงดันสูงเข้าไปเนี่ย ข้อดีของมันก็คือมันใช้น้ำน้อยอยู่แล้ว มันมีความแรงของน้ำทำให้อุปกรณ์ของเรา สะอาด ทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ ในส่วนที่2ก็คือล้างอุปกรณ์เนี่ยเราจะไปล้างที่ซิงค์ ซิงค์ของเราก็ มีระบบท่ออยู่แล้ว ท่อตัวนั้นก็จะส่งมาที่ บ่อดักไขมันอยู่แล้ว ครับ จุดนี้เป็นจุดสำคัญในการบำบัดน้ำเสียของเรา เราเรียกว่าบ่อดักไขมันนะครับ เรามี 1 2 3 4 5 น้ำที่มาจากตัวอาคารตัวนี้ที่ใช้ในการผลิต แล้วก็ล้างเครื่องมือเครื่องจักรอุปกรณ์ต่างๆ ทุกจุดครับของโรงงานเราเราจะมีท่อเชื่อมมายังจุดดักไขมัน center ของเรา บ่อนี้ก็จะเป็นบ่อแรกในการ ดักไขมันเบื้องต้น แต่ไขมันตรงนี้มันยังไม่ทันได้ จับเป็นก้อน 5 บ่อเนี่ยเราจะทำเป็นระบบน้ำล้น น้ำบ่อที่1ก็จะมาที่2มาทั้งน้ำมาทั้งตัวไขมัน ไขมันก็เริ่มจะจับเป็นก้อนในระยะเวลาที่1 วัน 2 วันผ่านมาเนี่ยมันจะเริ่มจับเป็นก้อนแล้วมันจะมาจับเป็น ก้อนให้เราตักได้สะดวกง่ายๆในบ่อที่4เราจะทำการตักไขมันทุกสัปดาห์สัปดาห์ละครั้งนะครับ เราก็ เอาไขมันไปกำจัดภายนอก เกือบจะ 100% เป็นน้ำเปล่าๆก็จะมาอยู่บ่อที่5เราก็จะเอาน้ำบ่อที่5นี่ครับส่งขึ้นไปบำบัดดูดขึ้นมาปรับสภาพผิว แล้วก็ส่งไปยังอีกบ่อหนึ่งเพื่อดู pH น้ำแล้วก็เติมอากาศ ถ้าเราปล่อยไขมันไปยังสู่ระบบการบำบัดน้ำของเรา มันทำให้ขั้นตอนยาวนานขึ้น ส่งผลทางอ้อมของเรื่องของพลังงานไฟฟ้าด้วย ที่เราต้องใช้บำบัดใช้มอเตอร์ ใช้เติมอากาศนี้ด้วยครับ
บ่อดักไขมันช่วยลดระยะเวลาและลดสารเคมีในการปรับสภาพน้ำลงครึ่งหนึ่ง ที่สำคัญลดค่าไฟของเครื่องเติมอากาศได้ถึง 50% เลยนะคะ พิสูจน์ได้ว่าบ่อดักไขมันช่วยลดค่าใช้จ่ายและลดพลังงานในการบำบัดน้ำได้จริงๆค่ะ
น้ำที่เราใช้ในโรงงานเนี่ยเราไม่ต้องการให้มันสูญเปล่า ก็คือเราอยากให้น้ำที่เรา ใช้แล้วเราก็บำบัดออกไปเนี่ยสามารถกลับมาใช้ในโรงงานเราได้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งตรงนี้เราก็จะลดค่าใช้จ่ายในการรดน้ำต้นไม้ในการสูบเข้ามาในบ่อปลาเลี้ยงปลาอะไรเงี้ยมันก็จะลดตัวนั้นไปได้เยอะครับ
นี่คือน้ำที่เรา ส่งออกจากการบำบัดน้ำเสีย แต่ก็คือยังเป็นน้ำที่ใสสะอาดทำให้สภาวะแวดล้อมในชุมชน แม้กระทั่งในโรงงานเราเองนะครับ สิ่งแวดล้อมก็ยังดีอยู่ดูได้จากปลาในบ่อ ดูจากต้นไม้ที่อยู่แวดล้อมโรงงาน แล้วมันทำให้เกิดความยั่งยืนในอนาคต